เราจะมาเจาะกระเป๋ากันแล้วนะคะ วางแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเนานะคะ พี่หงมีลงอธิบายตอนเป็น EP 1 นะคะ ลองไปตามดูนะคะ เนี่ยวางแบบนี้แล้วเราก็เล็งเส้นนี้เส้นนี้ให้ตรงกันนะคะ ถ้าใครงงไปตามหาดู EP 1 นะคะ เพราะว่า จะทำคือลงทั้งหมดเลยไม่ได้ เดี๋ยวโหลดไม่ลงนะคะ เย็บมาจนสุดนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้างล่างเนี่ยต้องมีตัวถุงกระเป๋า ยึดไว้แล้วนะคะ วางรองข้างล่างไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ ทีนี้ก็มาใส่ถุงกระเป๋า อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นตัวนำชิ้นนี้หลบนะคะ ไม่มีการเนาอีกเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ จับเล็งตรงนี้กับจุดข้างล่างเนี่ยให้ตรงกันนะคะ ใช้เข็มหมุดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีครีม แต่ว่าถ้าเป็นช่างน่าจะมีครีมสักหนึ่งอันนะคะ ก่อนที่เราจะเดิน เล็งด้วยว่าเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้เนี่ยตรงกันแล้วนะ ไปได้เลย จุดเนี้ย เราจะเดินไม่ถึงสุดตรงนี้นะคะ เราจะเดินแล้วก็ หยุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็ คลิปแล้วค่ะ ตัดได้ให้เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็คลิปนะคะ อันนี้คือข้างล่าง แกะได้ แกะเข็มหมุดออกได้แล้วค่ะ ผ่าตรงกลางนะคะ ตัดทีเดียวเนี่ยทะลุไปถึงซับในด้วย เนี่ยค่ะ ให้ซับในตรงนี้ทะลุด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัดผ้า2ชั้นนะคะ จับหัวผ้าดีๆนะ ค่อยๆผ่าตรงกลางก่อน ตรงนี้นะจับมุมดีๆนะคะ มุมก็อยู่ตรงนี้นะเล็งเนี่ย มุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มามุมข้างล่างนี้นะคะ ดังนั้นกรรไกรต้องคมนะคะ เพราะตัดทีเดียวจะให้ถึงมุมเลยนะคะ กลับมาเจาะอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ให้เป็นแนวกลางครึ่งหนึ่งอะค่ะ พับตรงนี้เราจะได้ตัดได้ถึงมุมนะคะ ทีนี้ล้วงชิ้นถุงเนี่ยค่ะ ลงไปข้างล่าง ที่เราเจาะเมื่อกี้นะคะ ถุงลงไปข้างล่าง ปากกระเป๋าก็จะขึ้นไปข้างบนแบบนี้ นะคะ ขั้นตอนต่อไป มาเดินกดกันค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ไป4วิละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้แค่7แล้วพี่หงต้องหยุดนะคะ จะไม่เหมือนเจาะรังดุมนะคะ ถ้าเจาะรังดุมเนี่ยเราจะใช้วิธีเดินตัดหัวท้ายใช่ไหม แต่อันนี้เราจะใช้วิธีเดินกดนะคะ อันนี้ก็ผลักอันนี้ลงไปข้างล่าง แล้วก็ กดนะคะ ที่อันนี้คือเราไม่เดินตัดค่ะ เราจะใช้วิธีเดินกดค่ะ จับให้ตึงก่อน ตรงนี้เขาจะไปอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เราก็กดอันนี้ทับ เดิน2เส้นเพื่อความแข็งแรงค่ะ ทีนี้ก็ไปกดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กดอีกฝั่งหนึ่งแต่แล้วทีนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราเย็บให้ติดกับชิ้นนี้นะ จะไปโพ้งก็ได้นะคะ ชิ้นเนี้ยชิ้นที่เป็นปากกระเป๋าเนี่ยค่ะแต่พี่หงจะใช้พับ แล้วก็ระวังอย่าให้เขาย่น เสร็จแล้วเราก็แต่งตัวรอบถุงกระเป๋าเลยค่ะเย็บรอบนะคะช็อคขีดแล้วก็เย็บรอบค่ะไว้หัวผ้าแค่ครึ่งนิ้วพอ เย็บรอบแล้วก็ไปโพ้งค่ะ ตรงนี้เราปิดล็อกแล้วเขาก็เวลาเราล้วงจะได้ไม่เปิดออกมานะคะ นะคะ เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้เย็บกดทีนี้เราก็เดินรอบนี้เลยค่ะนำช็อคขีดนะคะเดินรอบแล้วก็ตัดหัวออก ให้ได้ทรง ตัดหัวให้เล็กเท่าที่ต้องการนะคะอย่าให้หัวผ้าเยอะเกินไปจะทำให้หนานะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือการเจาะกระเป๋านะคะ